สามร้อย กว่าบาทถึง สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ นี่คือ DeWalt มีด ซีรีส์ Atomic นะครับ Compact Series ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมยืมมารีวิวไม่ใช่ของผมนะครับ ก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาก็กรุณานะครับ ฟังก่อนแล้วก็ดูก่อนที่จะถามคำถามว่ากี่บาทซื้อที่ไหนมีของอีกไหม ผมไม่ใช่ร้านขายนะครับ ผมเป็นแค่คนรีวิว ซื้อมาใช้งานบ้างยืมมารีวิวให้พี่ๆได้เป็นข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อกัน หรือว่าบางคนที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็ ทำให้ใช้งานได้เข้าใจมันมากขึ้นนะครับ บางทีไม่ทราบด้วยว่าเออมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยนะครับ DEWALT Atomic Compact Series นะครับ ก็เป็นมีดพับในลักษณะของเออมีด Work Knife หรือว่าเป็นมีดช่างนะครับ โดย ระบบกลไกของเจ้ารุ่นนี้จะเป็นแบบ push flip up and down นะครับ Compact ลงกว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเป็นรุ่นเดิมมันตัวใหญ่มาก ตัวนี้ก็จะเล็กลงกว่าเดิมนะครับ เหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ จะเป็นระบบ Slide Click Blade Changing คือเป็นระบบที่สำหรับปลดล็อกมีดนะครับ ใบมีดนั่นเอง ส่วนด้านหลังแพ็กเกจนะครับ เขาก็จะมีใบมีดสำรองให้มาน่าจะ หนึ่งถึงสอง ใบ ผมไม่แน่ใจ น่าจะใบเดียวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนรีวิวเนี่ยผมจะไม่ได้ ไม่ได้เอาใบในแพ็กเกจนะครับมารีวิวนะก็จะเอาใบของผมเองนี่แหละมารีวิวนะครับผม ก่อนอื่นก็ตัดไอตัวอุปกรณ์นี้ออกมาก่อนนะครับแพ็กเกจเดี๋ยวผมจะเก็บไว้อีกที่หนึ่งนะครับลองชั่งน้ำหนักมีดเปล่าๆดูนะยังไม่รวมใบมีดนะครับ อยากทราบว่าน้ำหนักเท่าไหร่กันมาดูกันเลยนะครับผม หน่วยกรัมนะครับ น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งศูนย์สี่นะครับหนึ่งร้อยสี่กรัม แล้วก็ถ้าเกิดบวกใบมีดอีกใบหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ที่หนึ่งศูนย์แปดนะครับหนึ่งร้อยแปดกรัม ก็จะเป็นขนาดน้ำหนักที่ ถ้าเป็นมีดช่างใช้งานก็ผมว่ามันก็ไม่ได้หนักมากแล้วนะครับ อยู่ในไซส์อยู่ในขนาดที่เหมาะสมกับการพกพา ไม่ว่าจะเป็นเหน็บติดกางเกงไปนะครับ หรือว่าจะติดกระเป๋าช่างไปก็ทำได้สะดวกด้วย ส่วนโครงสร้างของด้ามนะครับที่เป็นสีเหลืองและก็ดำเนี่ยจะผลิตด้วยประเภท เอ บี เอส พลาสติก หรือบางทีก็อาจจะเป็น Glass Filled Nylon ก็คือเป็นไนลอนเสริมใยแก้ว ซึ่งมีความทนทานต่อการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการตกกระแทกนะครับ ทนต่อสารเคมีบางชนิด แล้วก็รวมถึงการใช้งานเหมือนบีบกำออกแรงกดนะครับ รวมถึงการกดทับอะไรต่างๆด้วย ซึ่ง DeWalt เองเขาก็จะทำออกมาเป็นสีเหลืองดำนะครับ เป็นสีประจำแบรนด์เขาเช่นเดียวกับ Stanley เลย เพราะว่า Stanley กับ DeWalt เขาเป็นเครือเดียวกัน เดี๋ยวเราลองวัดขนาดความยาวของตัวอุปกรณ์ขนาดพับเก็บพร้อมเคลื่อนย้ายนะครับ ขนาดพับเก็บความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบจุดสี่ เซนติเมตรหรือประมาณ สี่ นิ้วโดยประมาณนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างของตัวด้ามมีดเนี่ยจะมีสีดำที่มีสัญลักษณ์เขียนว่า Atomic แล้วก็ท้ายก็จะมี Lanyard Ring นะครับเป็นห่วงสำหรับร้อยเชือกหรือว่าสายล่าม อาจจะห้อยคอหรืออาจจะห้อยกับเข็มขัดช่างก็ได้นะครับ เป็นนิรภัย เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเวลาทำงานบนที่สูงใช้มีดเล่มนี้แล้วมีดตก ตกลงมาข้างล่างโดนหัวคนข้างล่างนะครับ โดนเพื่อนร่วมงาน เขาก็จะออกแบบมาเพื่อมีห่วง ในการล่ามด้วย นอกจากนี้จะมีลายกันลื่นส่วนด้านหน้าพร้อมกับสัญลักษณ์ DeWalt นะครับ เป็นสกรีนสีดำแบบนี้ ฝั่งตรงข้ามนะครับจะเป็น ช่องสำหรับติดตั้งคลิปนะครับ เป็นคลิปแบบลวด Y คลิปก็มี tension ที่ดีนะครับเหน็บได้แน่นหนา แล้วก็ ลึกประมาณหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถจะย้ายตำแหน่งได้นะครับ มีตำแหน่งเดียว ส่วนการกางใบมีดเนี่ย ถ้าเราดึงออกมาโดยตรงเลยนะครับ โดยดันออกมาอย่างนี้เลย ก็สามารถจะกางได้เลยนะครับ ไม่เหมือนรุ่นก่อนๆที่ มันอาจจะดึงไม่ออกนะ มันจะล็อก เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูว่ามันต่างกันยังไง ตัวนี้ก็ทำออกมาได้ น่าใช้มากๆนะครับ ส่วนของด้ามจะมีความตรงและแบนนะครับ แล้วบริเวณตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นปุ่มโลหะ ซึ่งอันนี้แหละเป็นนกลไกในการพับมีดกลับเข้ามานะครับ ก็คือเวลาเรากางออกมาเนี่ย เราก็จับถือในลักษณะนี้ นะครับ โดยตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็น retention ใบมีดเนี่ย มันจะเป็นโลหะนะครับ เป็นอลลอยสีดำแบบนี้ พร้อมกับเขียนว่า Atomic Compact Series ก็คือเป็นรุ่นที่แบบเหมือนสูงขึ้นกว่า รุ่นทั่วๆไปนะครับ หลังตรงนี้ก็จะช่วยประคองนิ้วเวลาเราจับถือใช้งานนะครับ พร้อมกับส่วนของด้ามเนี่ยจะมีความแบนนะครับ แล้วคล้ายกันทั้งสองฝั่งทำให้ผู้ใช้งานถนัดซ้ายก็สามารถจะใช้งานอุปกรณ์ตัวนี้ได้สะดวกด้วย พร้อมกับช่อง Finger Guard นะครับขนาดที่ลึกและใหญ่มาก ส่วนโครงสร้างภายในเป็น Stainless Steel Liner นะครับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวอุปกรณ์ คือเวลาเราบีบเนี่ยโอกาสที่มันจะแตกหักหรือว่าใช้งานหนักๆเนี่ย มันก็สามารถจะทนทานได้มากขึ้น ส่วนบริเวณด้านล่าง สอง ช่องตรงนี้นะครับ ก็สามารถจะจับในลักษณะนี้หรือจะเป็นการโชกมาด้านหน้าแบบนี้ในการใช้งานละเอียดได้ ระบบการใส่และเปลี่ยนใบมีดนะครับ ก็จะเป็นตัว retention คือต้องยกดึงขึ้นมา แล้วเราจะเห็นว่ามันจะมีฟันของตัวอุปกรณ์เนี่ยหนึ่งฟันเท่านั้นนะครับ ในขณะที่รุ่นเก่าเนี่ยมันจะเป็น สอง ฟัน มันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ใบมีดให้ดูนะครับ ซึ่งใบมีดก็จะเป็นใบมีดมาตรฐานเลย แต่ตัวนี้เป็นใบมีดของ Stanley นะครับ ก็จะมีช่องอยู่ สอง ฟัน รหัสตัวนี้คือ หนึ่งหนึ่งขีดเก้าสองหนึ่ง นะครับ number หนึ่งเก้าเก้าสอง Stanley นะครับ เวลาจะเปลี่ยนใบมีดก็เพียงแต่ดันตัวฮาร์ดแวร์เนี้ยให้อ้าออกแบบนี้นะครับ แล้วก็นำตัวใบเนี่ยสไลด์กลับเข้าไปในช่องนะครับ ซึ่ง ตัวฟันนี้นะจะล็อกกับร่องที่มีนะครับ โดยเขาจะมีร่องสองร่องด้วยกันหน้ากับหลังนะครับ ถ้าผมดันเข้าไปแล้วใช้ร่องแรกนะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่ายื่นออกมาไหมก็ประมาณหนึ่ง หรือผมจะดันเข้าไปอีกก็ได้ แต่ว่าตัวช่องด้านในเนี่ยมันออกแบบมาให้ชนกับตัวฮาร์ดแวร์แล้วนะครับ มันก็ไม่สามารถจะดันเข้าแล้วนะครับ เมื่อไหร่ที่เราดันมีด ลงในร่องนะครับ พอดีเนี่ย ตัวของใบเขาก็จะทำการล็อกโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งระบบเปลี่ยนใบมีดแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ผู้ใช้งานใช้งานเปลี่ยนใบมีดได้สะดวก แล้วก็ปลอดภัยด้วย ก็คือไม่ต้องขันสกรูเพื่อมาเปลี่ยนอะไรมากมาย แค่ ดันขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วหยิบใบมีดออก เมื่อใช้ด้านนี้ไม่คมแล้ว ติดกาวเลอะเละเทะหายคมปลายหัก ก็ทำการพลิกใบมีดกลับด้านนะครับ ก็จะสามารถใช้ใบมีดอีกฝั่งหนึ่งนะครับของตัวอุปกรณ์เนี่ยเพื่อใช้ตัดนะครับกรีดหรือว่าเจาะอะไรประมาณนี้ได้ ส่วนการพับเก็บก็คือเพียงแต่กดปุ่มนี้ให้จมลงไปนะครับ จากนั้นก็ตัวกลไกก็จะพับมีดกลับเข้ามา แล้วก็สามารถจะเปิดกางได้ด้วยมือเดียวด้วยการดันบริเวณตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ดันเปิดมือเดียวอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ สะดวกดีหรือจะเป็นการ flick ซึ่งด้านนี้ไม่มีลายกันลื่นอะไรเลยนะก็ต้องบอกว่าการเปิดด้วยมือซ้าย ถ้าใช้นิ้วชี้นะครับ ก็ใช้นิ้วชี้ดันตัวที่เป็นเดือยที่ยื่นออกมาตรงนี้เพื่อเปิดกางออกนะครับเราใช้นิ้วโป้งช่วยประคองอีกที แต่ถ้าคนถนัดขวาเนี่ย ดันเปิดแบบนี้ได้เลย หรือจะเป็นการหยิบอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่วิธีที่เขาแนะนำมาคือ flick ก็คือกดปุ่มแล้วสะบัดออกแบบนี้นะครับ ก็จะกางหรือว่าจะเป็นการกดปุ่มแล้วสับเข้า นะเพราะจุดหมุนมันลื่นมากนะครับ ลองดูเนาะเห็นไหม กดแล้วพับลงมาเลย มันเป็นเหมือน ball bearing หรือว่ายังไงเลยนะครับ ก็ทำให้ใช้งานได้สะดวกดี ปุ่มอยู่ในตำแหน่งที่ถ้าเกิดจับใช้งานทั่วไปเนี่ย เราสามารถจะวางนิ้วแบบนี้ หรือจะเป็นการ pinching grip ในลักษณะแบบนี้ได้ โดยที่ไม่ไปรบกวนการไกลการล็อกนะครับ โอกาสที่จะไปกดโดนปุ่มแล้วพับหนีบมือก็น้อย หรือแม้แต่เวลามันไปกดโดนแล้วมันพับลงมาเนี่ย โอกาสที่มันจะหนีบมือก็น้อยไปอีก เพราะว่าตรงนี้มันเป็นส่วนที่ไม่คมเหมือนเป็นกาดอยู่แล้วนะครับ แล้วส่วนไหนถ้าจับอย่างเงี้ย หรือบีบลงมามันก็ยังไม่สามารถจะพับลงได้ทันที เพราะว่า ต้องมีระยะกดพอสมควรนะ กดแค่นิดหน่อยพับไม่ได้ต้องกดลงไปสุดเลยนะครับ นี่ก็เป็นกลไกของเจ้า Atomic Compact Series ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ผมมองว่ามัน น่าใช้กว่าเดิมเยอะเลย คราวนี้เราลองมาเทียบกันกับรุ่นก่อนๆบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่กางออกมาไม่ได้ ต้องกดปุ่มก่อนนะครับ ถึงจะกางออกมา ระบบเปลี่ยนใบมีดเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ตัวนี้ มันจะมีเดือยล็อกนะครับสองฟัน แต่รุ่นใหม่มันจะเป็นฟันเดียวนะครับ นี่ก็เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะมีตัว fastener นะตัดตัดสายรัดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ เป็นตัวที่ด้ามอ้วนหนา เพราะมีช่องเก็บตัวใบมีดนะครับอยู่ข้างในนะครับซึ่งสามารถจะง้างออกมาเพื่อเอาใบมีดออกมานะครับ เป็น spare ได้ โดยทั่วไปแล้วถ้าเทียบกับตัวแบนธรรมดาเนี่ยจะเห็นว่า ความยาวของด้ามเขาจะลดลงอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ ergonomic ของด้ามเนี่ยยังคงความ สบายสะดวกอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าตัวฮาร์ดแวร์ด้านหน้ารวมถึงระบบเปลี่ยนใบมีด แล้วก็ความหนาของด้ามเนี่ยไม่ได้ลดหรือว่าเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ โดยทั่วไปแล้วก็เป็นมีดที่compact จับถนัดดีนะครับ เพราะว่าตัวของสันเนี่ยสามารถจะจับแบบนี้มาด้านหน้า หรือจะเป็นการกำแบบนี้ก็ยังทำได้สะดวกด้วยนะครับ แล้วการพับเก็บก็กดปุ่มพับนะปุ่ม action ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็กางเก็บได้สะดวกนะครับ นี่คือ DEWALT Atomic Compact Series เราเจอกันใหม่episode หน้า ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist DeWalt Sharp Hand Tool บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.